ทีนี้จะทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวจะได้ทิ้งได้อย่างไรล่ะ มันเสียดายนะ นะ เราจะทิ้งสิ่งใดเราก็ต้องเบื่อสิ่งนั้นก่อนนี่เนาะ จริงไหม ถ้าไม่เบื่อทิ้งไหม ไม่ทิ้งจริงเนาะ ที่เขาทิ้งกันเพราะ เบื่อนะ ไม่ว่าเบื่อคนเบื่อสัตว์เบื่อสิ่งของก็ทิ้งไปนี่ไงโอ้ <laughs> เดี๋ยวถือสาคุณผู้ใหญ่นะหมอ อ๋อนี่เนาะวันนี้ เพิ่งฉันหน้าปนะมาเลยมึน <laughs> นี่นะ นี่ไง ที่ทำไมถึงจะเบื่อหนึ่งเบื่อเอง เนี่ยบารมีเต็มเปี่ยมหรือสอง ดูเห็นจัดๆแล้วไอ้ที่เคยชอบเนี่ย ดีจริงไหม ดีจริงไหม มีประโยชน์หรือเปล่า ประโยชน์ปัจจุบัน ประโยชน์ในอนาคตหรือประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์สุขมิได้ใช่ผลประโยชน์ นี่นะ มันมีไหมดู ต้องไปดูสิเนี่ยขั้นตอนมันไปดูนะ มีจริงไหมไปดูสิ ไม่จริงเพราะอะไร เพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลายไงอมพังหมดเลยคนก็พัง สัตว์พังสิ่งของพังตึกรามเจ้ามันพังไปหมด นี่อย่างเงี้ย ต้องคุ้นๆเงี้ยอย่างนี้นะ คุ้นไปเรื่อยๆมันก็เบื่อต้องเบื่อสุดขีดนี่นะ ถึงจะทิ้งทุกอย่างได้ วางทุกสิ่งได้ หรือไม่ทดลองเบื่อ ช่วงสั้น คือช่วงหลับตา อันนี้เรามาอุ่นเครื่องตรงนี้ก่อน หลับตา ลองเบื่อช่วงสั้น ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียว ปลือตานะปลือตา ทำตาหลีหลีปลือ เยิ้มเยิ้ม <laughs> พลิมพลิมไหนไหนไหนเรียนลองทำตาเยิ้มเยิ้ม <laughs> ถูกต้องมาก หัวหน้าชั้นเยิ้มเก่ง <laughs> นี่นะ ไม่อะไร ต้องหลับตาพิมพลิมหนังหน้ายิ่งยิ้มอ่ะ